มีปืนอัพเลเวล7 2กระบอกนะครับผมมี XM8 อัพเลเวล7นะครับน้องๆฮะ นี่แล้วก็จะมีเป็น ซองยาวอัพเลเวล7นะครับน้องๆครับผมโคตรตึงดูเลยทุกคน ตึงจัดนะครับน้องๆฮะ ประมาณนี้นะครับทุกคน โอเคครับผมก็กราบสวัสดีนะผมน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่กับบูธ ID Shop นะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็เอาหาโค้ดมาแจกน้องๆกันอีกแล้วนะทุกคนก็ใครที่รอโค้ดอยู่นะครับผมก็มาดูโค้ดกันเลยดีกว่าครับน้องๆฮะก็โค้ดก็มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปนะครับผมตอนนี้ก็เดี๋ยวเราต้องเข้าไปยังไงก่อนนะครับทุกคนก็นะครับผมนะทุกคนให้น้องๆใส่อะไรก็ได้นะทุกคนมาแล้วที่2มาที่3มาที่4สามมาด้านล่างนะผมให้น้องใส่อะไรก็ได้เหมือนกันนะครับทุกคนย้ำนะครับผมต้องใส่เหมือนกันเด้อทุกคนแล้วก็ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะผมติ๊กไปเลยครับแล้วก็กดเลยครับน้องๆฮะแค่นี้น้องๆก็เข้ามาได้เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆฮะโอเคนะครับทุกคนก็มาดูกันดีกว่าครับทุกคนวันนี้นะทุกคนสำหรับโค้ดแรกนะทุกคนมันก็จะอยู่ตรงนี้นะเว้ยโค้ดอ่ะทุกคนนี่ฮะโค้ดมันอยู่ตรงนี้นะครับน้องๆฮะน้องๆก็เอาไปใส่กันได้นะครับน้องๆนะครับผมก็เอาไปใส่นะผมแล้วก็จะมีโค้ดอีกหนึ่งอันนะทุกคนมาดูโค้ดตามพี่เลยนะครับผมโค้ดนะผมก็จะอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนพี่จะเอาขึ้นไปที่หน้าจอให้นะครับผมสักแป๊บหนึ่งแล้วกันเนาะก็กดหยุดเอาเด้อทุกคนมันตัวใหญ่อยู่เนาะทุกคนก็แล้วก็กดนี่นะครับทุกคนเหลืองๆตรงนี้นะทุกคนแค่นั้นเองง่ายๆแล้วก็ไปดูนะผมตรงนี้นะครับนี่ง่ายๆเลยนะทุกคนตรงนี้นะครับทุกคนมาดูแล้วว่าเราได้นะผมเท่าไหร่นะทุกคนที่กรอกคูปองไปตะกี้นี้นะครับน้องๆฮะก็ <laughs> โอเคมาดูแล้วนะผมพี่ก็ได้เท่านี้เลยนะครับน้องๆฮะก็ไม่รู้ว่ามันเยอะหรือเปล่านะทุกคนก็น้องๆได้เท่าไหร่กันบ้างคอมเมนต์กันด้วยได้ทุกคนโอเคครับผมเดี๋ยววันนี้พี่จะมาจัดเป็นอันนี้ดีกว่าครับผมโคตรคุ้มดีกว่าครับทุกคนตามนั้นนะครับน้องๆฮะโอเคนะครับผมเฮ้ยทุกคนเดี๋ยวพี่ไปจัดไอดีสุดแลดีกว่าครับทุกคนก็เอ้ยมันเหลือ3อันเลยไงทุกคนก็เดี๋ยวจัดก่อนเลยแล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวหมดนะครับน้องๆฮะเฮ้ยสำเร็จครับทุกคน โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรานะผมไปดูรีวิวกันเลยดีกว่าครับทุกคน
โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้ทุกคนพี่ก็อยู่ใน ID เป็นเรียบร้อยนะครับทุกคนก็จะเป็น ID นี้เลยครับทุกคนโคตรแรงทุกคนก็จะมีหมวก F นะครับทุกคนแล้วก็มีหมัดเป็นหมัด
ว่ามันจะตึงหรือเปล่า นะครับผมแล้วก็จะมีอะไรบ้างนะทุกคน ไปดูกันดีกว่าครับทุกคน
เขาเรียกหมัดอะไรอะหมัดไอเนี่ยมันหมัดมังกรหมัดสิงโตหมัดสิงโตป่ะทุกคนใช่ป่ะครับผมหมัดเสือไฟหมัดเสือไฟนะครับทุกคนแล้วก็จะมีเสื้อเป็นซาสึเกะนะครับทุกคนแล้วก็จะเป็นหน้ากากไฟกางเกงของคากาชินะครับทุกคนนี่อย่างตึงนะทุกคนมีปืนอัพเลเวล7 2กระบอกนะครับผมมี XM8 อัพเลเวล7นะครับน้องๆฮะนี่แล้วก็จะมีเป็นซองยาวอัพเลเวล7นะครับน้องๆครับผมโคตรตึงดูเลยทุกคนตึงจัดนะครับน้องๆฮะประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็จะมีท่าอื่นๆอีกนะครับผมที่แบบว่าเป็นท่าของนารูโตะนะครับผมแล้วก็จะมีท่าอื่นอีกนะครับน้องๆฮะเอ้ยมีท่าดึงดาวด้วยทุกคนเค
โคตรตึงโคตรตึงครับทุกคนนะก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับพิกัดอยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวก็ใครที่มองไม่เห็นคอมเมนต์นะให้กดคำว่าล่าสุดนะทุกคนมันก็จะมองเห็นคอมเมนต์เองนะทุกคนตามนั้นนะทุกคนก็โอเคครับผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้พี่ไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย